ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็ ปามา พอผลงานเนาะ เออนะครับสวนตามรอยพ่อ บาย ป.เปี๊ยกนะครับที่อย่างที่เคย ถ่ายคลิปคือข้างก่อนนะครับนี่ก็มีมันน้อยเนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะปลูกพืชหัวด้วยนะครับไอ้นี่คา กล้วยนี่ก็เริ่มงอกงามแล้วนะครับนี่นี่นี่ครับกล้วยเนาะ คานี่เขาก็จะปลูกไล่กันไปนะครับมันน้อยเนาะ นี่นะครับนี่เขาก็จะปลูก สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับอันนี้ก็มันน้อย นะครับอย่างงามเลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับมะเขือ ไว้ทับเบิลทับเบิ้ลเลยนะครับนี่นะครับ พริก นะครับมะเขือ นะครับผักบุ้งนี่เขาก็ปลูกสลับกันไปนะครับนี่ อันนี้แตงนะครับแตงไทย แตงไทยเริ่มออกหน่วยละ นี่นะครับนี่พริก อันนี้เผือกนะครับ นี่แตงไทย แตงไทยเริ่มออก นะครับมีผักแขบผัก มะเหิดมะไฮนะครับ แถวไอ้ ข้าวโพดนะครับถั่วฟักยาวเนาะ ครับ นี่ก็เป็นฟักทอง เนาะมะน้ำแก้วนะครับบ้านเขาน้ำแก้ว นี่มะเขือมะเขือก็เริ่มออกหน่วยละ นะครับ มะเขือ มะเขือเริ่มออกหน่วยนะครับ นี่พริก นี่นะครับมะน้ำแก้วนะครับกล้วยขึ้นกับมะน้ำแก้วนี่นะครับเป็นพืชพิงพิงกันเนาะ เออมันคงจะลักษณะแบบค้นนะครับนี่นะครับกล้วยเนี่ย กล้วยแล้วก็ ปลูกตามไร ตะลิ่งไปนะครับกล้วย หน่อยหนึ่งก็จะได้กิน ตึงเครือตึงอย่างมันเนาะนี่ก็ คือมาพอว่าลักษณะการ ปลูกพืชผสมผสานนะครับ นี่นะครับปลูกพืชผสมผสานนะครับได้ทุกอย่างนะครับ คืออย่าอย่า แยกเนื้อที่กันนะครับ เวลาถ้าเราปลูกศูนย์กันจะยากครับผักกาดพองนี้นะครับนี่ก็ผักกาดนะครับ ผักกาดนะครับ พริก มันน้อยมะเขือ นี่นะครับเวลาแมลงมันเข้ามาเนี่ยมันจะงง นะครับมันบอกว่าจะโจมตีอันใดนะครับ นะพริกนี่บางทีมันก็กลัวพริก นะครับถั่วฟักยาวนะครับ พอวันนี้มาตัดหญ้าครับพอดีหญ้ามันจะ ยุ่งหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับก็ให้มาพอด้วยรอบๆนะครับ จากที่เมื่อก่อนนี่ทำเป็น ที่พื้นที่ว่างแถวนี้เต็มเลยนะครับ นี่นะตอนนี้เป็นพริกหมดแล้วครับ เป็นพริกเป็นมะเหิดมะไฮเป็น อ่ามะน้อย นะครับทุกสิ่งนะครับก็ส่วนนะครับเต็มแล้วนะครับ เขียวขจีหมดนะครับกล้วยสลับกันกับมะม่วงหิมพานต์ กับเงาะทุเรียน นะครับ มะแขวนนะครับทุกอย่างนะครับวันนี้ก็ ปามาเยี่ยมชมนะครับก่อนที่เขาแหมน้อยนึงเขาก็จะให้ความรู้ กับ เปลี่ยนเปลี่ยนทาง ยูทูบไลน์นะครับช่อง ดีเจปอเปียกม่วงใหม่นะครับ วันนี้เขาก็สวัสดีเตาอี้ก่อนเนาะครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จิมนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาคลิปดีๆคลิปบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอก มาให้กันพ่อเอ็มนะครับ ครับวันนี้ก็เตาอี้กันนะครับสวัสดีครับ